เพื่อนๆน่าจะเคยเจอปัญหาแบบว่าเวลาถามของไปแต่ละทีเนี่ยแม่งโคตรนานฝ่าจะตอบนะครับผมก็เหมือนกันนะครับบางทีเพื่อนๆถามมาบางทีผมก็อาจจะนานตอบนะครับแต่ที่นานตอบเนี่ยบางทีด้วยเหตุผลเนาะบางทีเราถามเขาไปเนี่ยเขาก็ไม่ตอบกลับมาเราก็ไม่สามารถจะตอบกลับไปได้นะครับแต่ทีนี้วันนี้นะครับอะไรที่มันมีของเข้ามาปุ๊บนะครับเผื่อเพื่อนๆนะครับอยากจะรู้ข้อมูลอะไรตรงไหนยังไงนะครับเราก็ เอามาทำให้เพื่อนๆดูเลย นะครับเผื่อจะได้มีข้อมูลตรงนี้เนาะเผื่ออาจจะไม่ต้องรอผมตอบนะครับมาดูย้อนคลิปดูของผมว่าเฮ้ยไอ้นี่มันมีอันนี้บอกอยู่นี่ว่าก็เข้ามาดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คือจะเป็นลูกสูบในตัว รีโว 2.4 กับ 2.8 นะครับว่าข้อแตกต่างของมันนั้นผิดกันตรงไหนนะครับเผื่อใครที่อยากจะรู้เพื่อจะเอาไปวิจัยอะไรกันก็แล้วแต่เนาะจะได้ดูคลิปของผมแล้วก็จะได้รู้เลยว่าเฮ้ยข้อแตกต่างมันตรงไหนนะครับจะได้ไม่ต้องเสียอารมณ์ ในการรอที่ว่าจะตอบเนาะก็เลยเอามาทำให้เพื่อนๆดูเลยนะครับเดี๋ยวไปดูเลยว่าลูกสูบใน Revo 2.4 กับ 2.8 นั้นมันผิดแปลกกันตรงไหนเดี๋ยวไปดูเลยครับผม นี่ก็คือลูกสูบนะครับที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับระหว่าง 1GD กับ 2GD นะครับเรามาเริ่มกันที่ฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็น รีโวตัว 2.4 นะครับถ้า 2.4 เนี่ยรหัสมันก็จะเป็น 2GD นะครับอันนี้เป็น oversize นะครับเป็น 0.50 เดี๋ยวดูข้างในว่ามันมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ข้างในก็บรรจุ4ลูกนะครับแต่ผมเอาออกมาแล้ว1ลูกนะครับก็มีสลักมีแหวนล็อกให้ นะครับ แล้วทีนี้มาที่ขวามือนะครับขวามือก็เป็น 1GD นะครับก็คือรหัสเครื่องของเขานะครับตัวนี้ 1GD ก็อยู่ใน Revo ตัว 2008 นะครับเดี๋ยวสรุปให้เพื่อนๆฟัง แป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดู ว่า 1GD กับ 2GD ว่ามันผิดกันตรงไหนนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะถ้าเป็น 2GD นะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับลูกสูบเขาก็จะเป็น นี่นะเป็นอย่างนี้เนาะเป็นสีขาวๆแต่ถ้าเกิดเป็น 1GD ปุ๊บแหมฝ่าจะพูดได้ นะครับลูกสูบเขาจะเคลือบดำมานะครับนี่แบบนี้นะครับเคลือบดำมานะครับแล้วก็ หลุมจุดระเบิดนะครับถ้าเป็น2GD มันจะประมาณ56มิลนะครับนี่ประมาณนี้ถ้าเกิดเป็น 1GD หลุมก็น่าจะโตกว่า60มิลนะครับคร่าวๆวัดโดยประมาณเนาะก็ สรุปให้อย่างนี้ก็คือผิดที่ วัสดุ แล้วก็หลุมจุดระเบิดนะครับนี่นะครับแล้วก็ส่วนขนาดของลูกสูบ 1GD กับ 2GD เนี่ย มันจะเท่ากันเนาะเพราะว่าแหวนมันใช้ตัวเดียวกันนะครับ ขนาดของมันก็ 92.5 ตามหัวลูกสูบแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามาเล่เนี่ยมันจะตีหัว มาให้ว่า 92.5 แต่ถ้าอาจจะไม่ได้ตีนะครับจะตีเป็น oversize มานะครับ ก็ลูกสูบ 1GD กับ 2GD ก็น่าจะพอเข้าใจกัน คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะนะครับส่วนใครที่อยากจะรู้ลึกไปกว่านี้ก็ ทักเข้ามาถามได้อีกเหมือนกันนะครับอะไรที่เรารู้อยู่เรามีอยู่เราก็จะทำให้เพื่อนๆดูแบบนี้ได้เลยนะครับก็ฝาก กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไรแบบนี้ให้เพื่อนๆดูทุกๆวันเนาะส่วนใครที่อยากจะรู้อะไรก็เหมือนเดิมนะครับสามารถ ทักเข้ามาถามได้เลยอะไรที่เรามีอยู่เราก็ทำให้ดูได้แบบนี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมลูกสูบ 2GD ไซส์ 0.50 และ 1GD ไซส์ 0.50 สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากนะครับ